สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายของปีการศึกษาที่น้องๆเรียนอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการหยุดยาวอีก 2 เดือนเต็มๆ เพราะฉะนั้นค่ะในช่วงโควิดอย่างนี้ไม่อยากให้ทุกคนใช้เวลาว่างให้เปล่าประโยชน์ค่ะ เราเลยจะมี Summer ดีๆ ที่เป็น Summer ออนไลน์สามารถเรียนได้เลยจากบ้านของตัวเองมาแนะนำค่ะ โดย Summer กลุ่มแรกนะคะ จะเป็น Summer ที่แนะนำสำหรับน้องๆ Year 9 Year 10 ค่ะ หรือว่าน้องๆที่อายุ 13-15 ปีค่ะ เราจะเรียก Summer กลุ่มนี้ว่า Summer ที่เกี่ยวกับการ explore อาชีพที่น่าสนใจค่ะ เป็นการค้นหาว่าในแต่ละอาชีพหรือแต่ละสาขาวิชานะคะ มีการเรียนหรือว่าเราต้องทราบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสาขาวิชานั้นๆ หรือเราต้องรู้หรือเข้าใจวิชาอะไรเป็นพิเศษ ซึ่งใน Career ส่วนนี้ค่ะ จะช่วยให้น้องๆได้ explore ตัวเอง ได้ลองดูว่าตัวเองชอบสนใจ แล้วก็มี passion ในเรื่องเรื่องนั้นจริงไหมค่ะ ที่แรกที่แนะนำค่ะ คือ Career Exploring Summer ของ Oxford Royal Academy หรือ ORA ค่ะ ซึ่งการเรียน Summer ที่นี่นะคะ เป็นการเรียนออนไลน์แค่ 1 สัปดาห์หรือ 5 วันเท่านั้นค่ะ ช่วงเวลาสั้นๆ แต่ว่าคอร์สกระชับได้ใจความทำให้น้องๆ สามารถค้นหาตัวอาชีพ หรือว่าลองเรียนในสาขาที่ตัวเองสนใจได้ค่ะ และอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะ จัดคอร์สได้ดีมาก ๆ เลย โดยโรงเรียน Seven Oak ซึ่ง Seven Oak ค่ะ เป็นโรงเรียน IB อันดับ 1 ปีนี้มาในธีม Summer Online เรื่อง Critical Thinking และ Social Leadership ค่ะ ซึ่งน่าสนใจมาก ๆ นอกเหนือจากการ explore อาชีพหรือสาขาที่สนใจจะเรียน การฝึกการคิดวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์ และการเป็น leadership หรือการมีภาวะผู้นำถือว่าเป็นเรื่องสำคัญกับน้อง ๆ ในช่วงอายุ 13-15 ปีมาก ๆ เลยค่ะ และอีกหนึ่งกลุ่มค่ะที่เหมาะสมมาก ๆ ที่จะเรียน Summer ออนไลน์ช่วงนี้ ก็คือน้อง ๆ ช่วง Year 11 และ Year 12 ค่ะ เพราะว่าในช่วง Year 11 และ Year 12 เป็นช่วงเวลาจำเป็นที่น้อง ๆ จะต้องเตรียมแอปพลิเคชันสมัครมหาวิทยาลัยแล้ว ดังนั้นค่ะ เรามี Summer 3 ที่เด็ด ๆ มาแนะนำให้น้อง ๆ ค่ะ ที่แรกค่ะ จัดโดย Imperial College London นะคะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมาก ๆ อยู่แล้ว มาจัด Summer ที่เรียกว่า Global Summer School ค่ะ ให้น้อง ๆ ในช่วงอายุ Year 11 หรือว่า Year 12 ค่ะ ได้ร่วมสมัครเข้าไปเพื่อที่จะลองใช้ชีวิตการเรียนแบบมหาวิทยาลัย ซึ่งตัวคอร์สที่มีก็จะเด่น ๆ ด้านวิทยาศาสตร์ Medicine แล้วก็ฟิสิกส์ค่ะ และอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยค่ะ King College London ค่ะ ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมาก ๆ เช่นกันค่ะ มาจัด Summer Course ให้น้อง ๆ ได้เรียนถึง 2 session แล้วก็น้อง ๆ จะสามารถเข้าเรียนในวิชาที่เป็นเนื้อหา Career ต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นสายวิทยาศาสตร์ สาย Business Management หรือว่าจะเป็นสาย Humanity Politics ค่ะ และสุดท้ายค่ะ คอร์ส UCAS Preparation โดยโรงเรียน Top Sixth Form อันดับหนึ่งของประเทศอังกฤษ Oxford International College หรือว่า OIC ค่ะ เป็นคอร์สที่จะช่วยเตรียมน้องๆที่อยู่ Year 12 จะขึ้น Year 13 สำหรับการเตรียมแอปพลิเคชัน UCAS เข้ามหาวิทยาลัยแบบเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาตั้งแต่การเลือกคอร์สหรือสาขามหาวิทยาลัย การเขียน personal statement การเตรียม interview หรือแม้กระทั่งการเตรียมสอบ admission test หรือ extra test ต่างๆ ค่ะ โดยผู้เชี่ยวชาญจากโรงเรียน OIC มาสอนเองเลยค่ะ เหลือเวลาอีกไม่นานค่ะ น้องๆ จะต้องเปลี่ยนไปขึ้นในชั้นปีที่เข้มข้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยเวลาว่าง Summer นี้ให้เปล่าประโยชน์นะคะ ติดต่อเข้ามาสำหรับน้องๆ ที่สนใจคอร์สต่างๆ ของ APSthai นะคะ ติดต่อมาได้ที่ Line at Facebook หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ